สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันที่ 28 ตุลา 2565 นะครับ วันนี้นกคุณเสียก็เอานกมาซ้อมที่ จังหวัดอ่างทองนะครับ ตรงนี้ เขาเรียกว่าหลังองค์พระนะครับวัดหลวงพ่อโต ครับจังหวัดอ่างทอง ตอนนี้อยู่ด้านหลังองค์พระเดี๋ยวจะให้ สมาชิกได้ชมนะครับว่า นี่ครับเห็นไหมครับ ชมวิวทิวทัศน์ของ จังหวัดอ่างทอง น้ำเยอะมากนะครับ น้ำเยอะมาก ความสูงของน้ำไม่เท่ากัน ด้านขวานี่น้ำจะเยอะสูงกว่าประมาณ1 เมตรนะครับ เป็นสระนะครับ ส่วนด้านซีกตะวันออกนี่ของวัดนี่ก็ น้ำไม่เยอะเท่าไหร่ น่าจะกั้นอยู่นะครับ ก็วันนี้เอานกมาซ้อมเหมือนเดิม วันนี้จะปล่อยให้มันสายๆหน่อยเพราะว่าลมแรง จะปล่อยสายแล้วก็ปล่อยทีละ6 ตัว 7 ตัวนะครับ ปล่อยน้อยๆ นะครับ เพื่อเซฟตัวนกด้วยแล้วก็ ต้องการปล่อยสายนี่ต้องการจะให้นกมัน มีความอดทนนะครับ มีความอดทน เพราะว่า ตอนนี้เป็นลมตะวันออกนะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับชัดเจน ดูคลื่นในน้ำที่ชัดเจนเป็นลมอีสาน คิดว่า นกคงใช้เวลาบินเร็วนะครับ ใกล้ๆซ้อมไม่ได้ถ้าซ้อมเดี๋ยวชนนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นรถ ก็มาซ้อมวันนี้อีกวันนึงก็เดี๋ยวจะต้อง ให้นกขึ้นรถแล้วล่ะนะครับ ได้ หัดเบียดนะครับหัดเจอนกอื่นก็บ้างแล้วก็หัดให้มัน ชินกับรถซ้อมนะครับ เดี๋ยวจะฝากของ ซ้อมต่อไปนะครับไกล ตอนนี้ก็ให้สมาชิกได้ ชมอาหารตากันแล้วก่อนนะครับ เห็นไหมครับ อ่างทองธรรมชาติสวยงามมากครับ วัดหลวงพ่อโตเนี่ย นะครับ เห็นไหมครับ สวยงาม มายืนตรงนี้รู้สึกสบายใจนะครับ ใกล้วัดใกล้วา ก็เอาวิวทิวทัศน์มาฝาก ท่านสมาชิกด้วยนะครับ แล้วก็ได้กราบ หลวงพ่อโตด้วยนะครับเห็นไหมครับหลวงพ่อโต อยู่ด้านหลังของนกคุณเสียเนี่ยนะครับ หลวงพ่อโต ระยะตรงนี้ถึงกรง DK บางบอน97ประมาณ98 กิโลเมตรนะครับ ถ้าไปปล่อยตรง หลวงพ่อสุดหรืออะไรไม่รู้ ก็ลึก100 โลอันนี้หลวงพ่อโตนะครับ พระองค์ใหญ่นะครับ อยู่ตรงนี้ไม่อยากจะกลับบ้านเลย นะครับเวลามาซ้อม มาอยู่จุดเนี้ยอยากจะนั่งอยู่ตรงนี้สัก ครึ่งวันค่อนวันนะครับ แล้วก็หาเบียร์เย็นๆมานั่งจิบในรถ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆนะครับ นี่ก็เปิด หัวม้วนก็ให้สมาชิกได้ชมวิวทิวทัศน์กันก่อนนะครับ ธรรมชาติที่สวยงามนะครับ ใกล้กับสถานสำคัญคือวัดหลวงพ่อโตนะครับเห็นไหมครับ ซ้อมนี่เป็นการซ้อมครั้งที่5แล้วนะครับ ซ้อมแบบก้าวกระโดด ช่วงนี้นกจะบินสบาย นะครับ มีลมมีอะไรช่วยแล้วแดด ดีมากวันนี้นะครับตอนออกมาไม่ดีเท่าไหร่ พอขับมาถึงบางบัวทองแดดเริ่มดี นะครับ โอเคแล้วครับเดี๋ยวจะเริ่มปล่อยนก ลมแรงมากถึงขนาดพัดกล้องล้มเลยนะครับ จะเปลี่ยนมุมให้สมาชิกได้ดูอีกมุมหนึ่ง ต้องให้กล้องรับลมด้านข้าง พอปล่อยออกมาลมพาไปเลย ลมหอบไปเลย ก็เดี๋ยวไปถึงบ้านจะไปดูวิดีโอว่าใช้เวลาบินเท่าไหร่นะ ตรงนี้ เคยบินประมาณ1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงออกหน่อยๆชั่วโมง 10ประมาณชั่วโมง 10 12เนี่ยชั่วโมง 12ชั่วโมง 10ชั่วโมง 12ประมาณเนี้ยแต่วันนี้จะดูที่ จะถึงชั่วโมงไหมนะครับ เช็คได้ เหลืออีก5ตัวสุดท้าย ที่จะเปิดทีเดียวเลย5ตัวสุดท้าย ไป ครับหลวงพ่อโต เหลือเวลาอีก4 นาทีก็เป็นเวลา 8:10 น.นะครับ ได้เวลาที่ผมจะปล่อยนก เวลาที่เหลือนี่ให้ชมน้ำ สวยงามมาก นะครับน้ำสะอาด สวยใส อยากจะลงไปว่ายน้ำเลยเนี่ย นะครับ อยากจะลงไปว่ายน้ำ นะครับก็เอาความงามของธรรมชาติมาฝากท่านสมาชิกนะครับ สวยมากนะครับเวิร์นี้ เป็นเขตอภัยทาน ห้ามยิงนกตกปลาบริเวณนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นลมอีสานชัดเจนนะครับ แรงด้วย ครับเดี๋ยวจะเตรียมปล่อยนกนะครับ นกกุเสียงเลือกมุมที่สวยที่สุดนะครับ สบายใจ มีสระน้ำ อากาศสดชื่น ชื่นมากๆ ปล่อยทีละ5 ตัว 5 ตัว 6 ตัว โอ้อากาศดีลมแรง อย่าปล่อยเยอะนะครับถ้าลมแรงอย่างเงี้ยอันตราย ถ้าปล่อยเป็นฝูงใหญ่อะ กลับไปไม่ครบแน่ ต้องขาดแน่ๆมีชนมีร่วง ทยอยปล่อยน้อยๆดีที่สุด ชุดแรกก็ปล่อยไป 8:10 ไม่มีวนเลยปล่อยไปเลย แต่ต้องเว้นระยะหน่อย เดี๋ยวมันจะไปรวมกัน ไม่ได้หรอกที่พวกนี้มันหลอกเรา จะบิน รอกันอยู่ ลมพัดลมพัด สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้ วันศุกร์ที่ 28 ตุลาคม 2565 กง DK บางบอนก็เอานกไปซ้อมที่ อ่างทองนะครับ เป็นการซ้อมครั้งที่ 5 หลังจากครั้งที่ 4 บิน 67 กิโล ครั้งที่ 5 นี่ก็บิน 97 กิโลครับ โดดไป 30 โล นกก็มาได้ปกตินะครับแต่ก็มีเฉียวมาตัวนึงต้องเย็บ แต่ไม่ถึงกับปีกหักขาหักนะครับ หน้าอกถลอก ถลกหนังกันเลยนะครับ ตอนนี้นกก็ใกล้จะมาแล้วนะครับ ปล่อยเวลา 8 โมง 8:11 นาทีนะครับ ตอนที่ปล่อย 8:11 นกจะมาถึงประมาณใกล้จะมาแล้วเมื่อกี้ดูกรอกลับ ดูไปทีแล้วมาประมาณ9:25นะครับ ครับ25 25กับอีก30 วิเนี่ยประมาณเนี่ยนี่ใกล้จะมาแล้วนะครับ ครบวันนี้ครบแต่เย็บ มาถึงก็เพิ่มงานงอกนะครับ งานงอกใกล้จะมาแล้วนะครับ35มาแล้วครับ มา 9:25 กับ 35 วิ ก็บินประมาณ ชั่วโมง15ชั่วโมง14ชั่วโมง15ตามที่คาดหวังไว้นะครับ จุดปล่อยอากาศดีแดดแรง แดดแรงมากนะครับ ลมก็แรง ลมส่งแรง นี่ขนาดปล่อยทีละ5ตัวนะ5ตัว5ตัว5ตัวก็ไม่วาย เฉียวมาจนได้ แต่เย็บอย่างเงี้ยก็ ธรรมดารักษา แผลเดี๋ยวมันพอติดมันก็ไม่มีปัญหา สำคัญปีกอย่ามีปัญหาก็แล้วกันถ้าปีกมีปัญหานี่ เรื่องใหญ่ อาจจะเสียนกไปเลยนะครับ หรือว่าถ้าขาหัก มันก็ใช้เวลารักษานาน ขาหักนี่ นาน มันจะไปแข่งอีกทีมันก็เสี่ยงหาย ทรมานนะครับ เดี๋ยวจะเฝ้าดูจะเร่งภาพไปดูชุดที่สอง ครับชุดที่สองมาแล้วครับห่าง ประมาณ2 นาทีกว่า เกือบ3 นาที ไม่รู้มันมาเป็น ปล่อยทีละ5แต่มาเป็น10สงสัยไปเจอกันกลางทางนะครับ ครับชุดที่สองใกล้จะตามมาแล้ว ก็ต้องมีพัก2 วันเดี๋ยวขึ้นรถโขงเลย นะครับผ่านอ่างทองแล้วก็ไปไหนไปได้แล้วไปสิงห์ ไป อะไร สิงห์เล็กสิงห์ใหญ่ไปได้หมดแล้ว สิงห์เล็กสิงห์ใหญ่ ชัยนาทก็ไปได้นะครับ แต่ถ้าเป็น พยุหคีรีมันจะหักไปหน่อยโดดมากเกินไปหน่อย โดด90 กิโลไม่ไหว ครับตอนนี้ก็รอว่า โขงก็จะมี สิงห์บุรี นะครับ รอดูว่าโขงจะมีสิงห์บุรีวันไหน หรือไม่ก็ย้ำอ่างทองไปเรื่อยๆก็ไม่เป็นไร แต่จะอยู่สิงห์อ่างทองสิงห์อ่างทองนะครับ พอนกแข็งแกร่งดีแล้วคราวนี้ก็โดดไปนู่นเลยพยุหะ ชัยนาทปลายๆนู่นนะครับ ชัยนาทปลายๆต้นๆไม่ต้องไปบินแล้ว ไม่ทันกินแล้วมาแล้วชุดสอง ชุดสองชุดสามน่าจะชุดสาม อันนี้มาไม่ปนกัน แต่ชุดแรกชุดหนึ่งชุดสองปนกัน ทั้งหมด7 ชุดปล่อยบินในชุดนี้6 ตัว ห่างกัน4 นาทีกว่า อากาศกรุงเทพตอนนี้ก็ไม่ได้สดใสอะไรเท่าไหร่แต่ต่างจังหวัดอากาศใสนะครับ มันก็มีเก็บตกมาเรื่อยๆ ก็ยังไม่เห็นว่าตัวชนเนี่ย มันมาที่หลังหรือว่ามาชุดแรกยังไม่รู้66396 มาชุดแล้วอันนี้ ชุดที่4มาทันชุด3ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับนก ปล่อยฝูงใหญ่ ชนแน่นอนแต่ชนมากชนน้อย ปล่อยฝูงเล็กก็อย่าคิดว่าไม่ชน ก็มีโอกาสชนเหมือนกันเฉียวชนเหมือนกันแต่มันจะน้อยกว่า นะครับ อาจจะเป็นชุดนี้ที่ชนมา ขาดไปตัวนึง5ตัวขาดตัวนึงแสดงว่าน่าจะชนไอ้ตัวที่ชนเนี่ยยังไม่มานะครับ ก็เลยจัดการเย็บซะเรียบร้อยไปแล้ว ไม่รู้กี่เข็มเลยไม่อยากจะนับปวดหัว เย็บฟรีอยู่แล้วไม่เก็บตังค์ ครับเดี๋ยวจะดูชุดต่อไป ครับดูชุดต่อไป มาชุดต่อไป ใช่ตัวชนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ชุดนี้มา5ตัว นกป่านี่วุ่นวาย ครับ โอเคนะครับ นะครับครบแต่ชนหนึ่ง ไม่สาหัสเท่าไหร่ ดูเหมือนสาหัสหนังถลก หน้าอกเปิด สองข้างเลย หนังขาด